สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นเซลล์อยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ NextGen Everest นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัว เทนนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีส้มนะครับราคาจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับว่ารถ Everest เทนนะครับมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็เหมาะกับการซื้อไปใช้งานหรือเปล่านะครับพาชมนะครับ Everest เทนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตัวออปชันของรถนะครับเริ่มจากไฟหน้าเนี่ยจะได้ในส่วนของไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ แบบ reflector นะครับแล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของข้างล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับพร้อมกรอบที่เป็นโครเมียมนะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที เอ่อตัวเอ่อตัว เทนนะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับสี่จุดให้ด้วยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าตรงกลางเนี่ยจะ ที่มีโลโก้เนี่ยจะคาดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตรงกลางด้านในเนี่ยจะทำเป็นสีดำนะครับ ก็เพิ่ม ความสวยงามนะครับให้มันตัดกันนะครับ แล้วก็ตัวของด้านล่างนะครับชายกันชนนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็คือสีส้มนะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีหูลากให้สองฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม อ่าเดี๋ยวบอยพามาชมด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับล้อแม็กนะครับจะได้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับอ่า ล้อแม็กเนี่ยต้องบอกกันว่าจะเป็นลายอ่าสี บรอนซ์นะครับตัดกับสีเทานะครับแบบที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับผม ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผม ก็จะใส่ให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กก็ลายสวยงามนะครับลงตัวกับตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับตัวแก้มข้างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับตัวกรอบนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของครีบนะครับด้านข้างเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะมีครีบนะครับระบายความร้อนด้วยนะครับนี่ใช้งานได้จริงด้วยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวกระจก แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมี ราวหลังคาสีดำนะครับกุญแจแบบ keyless นะครับผมแล้วก็บันไดข้างนะครับมีมาให้จากโรงงานนะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะแต่ว่าจะไม่เต็มเหมือนกับตัวของสปอร์ตหรือไทเทเนียมพัดนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีกล้องมองหลังให้พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดนะครับฝาท้ายนะครับเป็นแบบ manual นะครับก็คือสวิตช์จะเป็นไฟฟ้าแล้วก็เราต้องยกขึ้นนิดนึงครับจะเป็นโช้คอัพนะครับให้เรานะครับก็เปิดง่ายนะครับไม่ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวของ เบาะนะครับ สามารถพับซ้ายขวาได้นะครับ เบาะจะพับแบบ manual นะครับ ก็แค่ยกตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะพับราบได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาขึ้นก็แค่ยกตัวสายขึ้นมานะครับ แบบนี้เองนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ เวลาปิดก็ มันจะมีตัวดึงนะครับ ตรงนี้เราก็ดึงลงมาแค่นั้นเองครับ อ่าแค่นี้เองนะครับผม แล้วก็ตัวกระจกนะครับ สังเกตนะครับ ตัวกระจกเนี่ยจะมี สัญลักษณ์ภูเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรถยนต์ NextGen Everest นะครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยตัวเทนเนี่ยจะเป็น ผ้า สี ออกขาวๆนิดนึงนะครับ เทาๆเทาอ่อนๆเลยครับ แล้วก็จะมีมือจับนะครับขึ้นขึ้นลงง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีมือจับให้ด้วย นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีตัวปรับพัดลมนะครับ แรงลม แล้วก็ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ให้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะ เอนได้นะครับ เอนลงไปนะครับนะครับ ลงไปนะมันจะเอนได้ระดับหนึ่งนะฮะความแตกต่างนะครับผมก็จะสามารถเดินเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เอาไว้สำหรับกรณีที่เราต้องการแชร์พื้นที่นะครับ ตรงนี้ อ่า มาดูกันต่อ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าให้นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ลายแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าสวยงามนะนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แล้วก็ตัวของไฟหน้าอย่างที่บอกนะครับ จะเป็นไฟหน้า ปรับ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีปรับสูงต่ำของไฟได้นะครับ กุญแจนะครับ เป็นแบบ push start นะครับ keyless นั่นเองนะครับ มี cruise control ให้นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ แล้วมีระบบป้องกันการไหลนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ย ปรับได้ถึง สี่ โหมดนะครับ แบบขับธรรมดาขับ ประหยัดขับแบบ ถนนลื่นหรือว่าลากจูงนะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ แยกกันเลยนะครับ อ๋อ โทษทีแอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแอร์ปรับแบบปกตินะครับ ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ แยกซ้ายขวาจะเป็นตัวของสปอร์ตบอกขอโทษทีนะครับ แล้วก็ตัวของ ที่ชาร์จนะครับ เป็นชาร์จ wireless charge นะครับ พร้อมกับตัวของที่เสียบช่อง ยู เอส บี Type A Type C นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ข้างในเดี๋ยวบอกให้ดูข้างในนะครับ กระจกไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ให้ดูภายในรอบๆนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่ สนใจนะครับ รถยนต์ NextGen Everest นะครับ รุ่น เทน หรือว่ารุ่นไหนนะครับ อยากได้ข้อมูลความแตกต่างหรือว่า ออปชั่นโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็สามารถที่โทรหาบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ วันนี้บอยขอ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ